สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ไปชมกับรถ Toyota Yaris สีแดงค่ะ วันนี้นะคะมีรถ Toyota Yaris สีแดง สอง คันเข้ามาใหม่ค่ะ ก็คือจะมีตัวท็อปนะคะตัว G นะคะแล้วก็จะเป็นตัว E คันนู้นตัว G จะเป็นปี สองพันสิบสี่ ส่วนตัว E จะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปดูคันนี้ก่อนนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปชมนะคะว่าด้านในภายในภายนอกนะคะ มีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ อ่า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถที่แบบว่า เขาออกแบบมาให้เป็นทรงสปอร์ตทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ดูอย่างกระจังหน้าเนาะ เป็นรถอีโคคาร์ค่ะ ขับขี่สนุกขับขี่ในเมือง เป็นรถประหยัดด้วย กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรงนี้ เป็นทรงของยาริส เป็นทรงแบบแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลย มาพร้อมกับป้ายทะเบียน หกกไก่ยอยักษ์ สองเก้าเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ตัวนี้นะคะเป็นตัว G กรอบไฟหน้าจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แต่ว่าเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ค่ะ กระจกข้าง กระจกข้างมีไฟเลี้ยวกระจกข้างติดมาให้ด้วย ส่วนยางนะคะ ยาง อ่ะ ล้อแม็ก จะเป็น นี่แม็กเป็นลายนี้ ซีรีส์ยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า แม็กขอบสิบห้า แม็กขอบสิบห้านิ้ว อ่า ส่วนปียางนะคะ เป็นปี สองหนึ่ง ยางปีสองสองหนึ่งนะคะ ก็ยังใหม่อยู่ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปชม ภายในตัวรถกันบ้าง คันนี้มีอ่า อันนี้มาให้ด้วยนะคะ กันศาสตร์ แวดการ์ดนะคะ โตโยต้า กระจกก็ยังเป็นกระจกเดิมๆด้วย คันนี้ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหก กิโลกว่าๆนะคะ ปีสองศูนย์หนึ่งสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ สี่สูบ แปดสิบหก แรงม้า ภายในสีดำ ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ ปุ่มกระจก และคันนี้เป็นรุ่น G เป็นกดปุ่มสตาร์ทนะคะ เป็น Engine Start เป็น Push Start พวงมาลัยค่ะ คันนี้ พวงมาลัยหุ้มหนัง อ่า เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัยแบบ power multi function มีปุ่มฟังก์ชันให้ แล้วส่วนด้านหน้านี้มีตะเข็บ แต่จริงๆแล้ว เหมือนมาก มันเป็นพลาสติก สวยค่ะ แบบดูทรงสปอร์ตทั้งภายในภายนอก ดูแบบมีตะเข็บแล้วชอบ ชอบอันนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี เอ่อ เป็นเครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อ่า อันนี้คือ ปุ่มแอร์ อ๋อ เป็นแบบ อ๋อ หมุน แล้วก็กด อันนี้ก็คือ power outlet อยู่ตรงนี้ ช่องใส่ของ เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีแก้วใส่ตรงนี้ด้วย เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ จะเป็นลาย ตะเข็บ สีส้ม เป็นเบาะผ้า อ่า โชว์ อันนี้ก็คือที่เก็บเอกสาร และตรงนี้น่าจะเป็น ที่วางแก้ว ที่ใส่แก้ว ฝั่งนี้มีไหมเอ่ย อ่ะ มีด้วย เห็นไหม มีลายตะเข็บ เออ สวย ดูแบบทรงสปอร์ตจริงๆค่ะ แต่ว่าพวงมาลัย อันนี้พวงมาลัยเขาหุ้มหนังนะ อันนี้เป็นพวงมาลัยพุ่มหุ้มหนัง อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูขอบประตูค่ะ รถสวยสภาพดีไมล์น้อย ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ อันนี้ฝั่งบันได ฝั่ง ที่จับเป็นแบบโครเมียม อ่า มันเป็นโตโยต้า สภาพดีค่ะ รถทุกคันไม่มีตัดตัดแต่งตัดเปลี่ยน จมน้ำ หรือเกิดอุบัติเหตุหนักๆ เราคัดเกรด A คุณภาพดีทุกคันเลยค่ะ อ่า คันนี้มีสปอยเลอร์ด้วย มีสปอยเลอร์ด้วย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สาม อ่า อันนี้ก็คือที่ปัด มี ลายโครเมียม สัญลักษณ์ยาริสอยู่ครบ นี่ สเกิร์ตเขารอบคันเลยนะคะ มีไฟทับทิมด้วย อ่า นี่คือรุ่นตัว G คันนี้สวยค่ะ สภาพดีใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามปรึกษาได้ฟรีค่ะ หรือเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ อยู่มินบุรีค่ะ ใกล้ๆแยกมินบุรีเลย อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์ละ รถสวยสภาพดีค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็น เสาอากาศอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปชม ด้านหน้าเครื่องบ้าง อ่ะ ลืม เดินมาข้างหลังแล้วลืม เปิดให้ดู อ๋อ นี่เลย ข้างหลัง กว้าง แล้วเปิดดูใต้นี้สิ อ่ะ มียางอะไหล่ให้แล้วก็มี อุปกรณ์เครื่องมือ มีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้คือด้านหลัง นี่ให้ดู รอยข้างบน สวยค่ะ สภาพดี โอเค เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ชุบ ตัวเครื่องด้านหน้านะคะ อ่ะ ให้ดู รถทุกคันไม่มีชนถึงตัวเครื่องอย่างแน่นอน อ่ะ อันนี้ก็คือแผ่นกันความร้อน ยังมีครบ ตาสัญลักษณ์มีครบ รอย อ่ะ ฝากระโปรงเดิมๆ อยู่ครบค่ะ สภาพดีไม่น้อย รถสวย รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วย ขับขี่ในเมืองดูทรงสปอร์ต อ่า เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ อ่า การตลาดแล้วก็ คนนิยมใช้กันมากๆเลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ ระยะทางการใช้งานก็ ไม่มากด้วยนะคะ อ่า ใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า จัดได้ทุกอาชีพนะคะ ผ่านง่ายอนุมัติไว ใครที่เคยติดแบล็คลิสต์นะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ เข้ามาปรึกษาได้ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรามีไฟแนนซ์นะคะ ทั่วประเทศด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ ที่เป็น partner กับเรานะคะ มีถึง สิบสี่ บริษัทเลย แล้วก็บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นบริษัทรถมือสองนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี มีรถมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันค่ะ ลูกค้าสนใจคันไหนก็ทักถามติดต่อเข้ามาได้ อยากให้น้ำหนึ่งรีวิว รถรุ่นไหน ค่ายไหน น้ำหนึ่งมีอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็คือช่องรถกระบะ คัดเกรดนะคะ ของน้ำหนึ่งเองนะคะ ใครสนใจเป็นรถกระบะก็ ไปติดตาม แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งช่องรถกระบะด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจหรือว่าอมองหารถสวยรถ บ้านรถ เอส ยู วี พี พี วี นะคะ น้ำหนึ่งก็จะอัปเดตแล้วก็รีวิวให้พี่ๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าน้ำหนึ่งจะเป็นรีวิวรถสีแดงคันนู้นนะคะ เป็นยาริสเหมือนกัน หนึ่งจุดสอง แต่เป็น หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ